ทุกคนครับคลิปนี้อยากจะชวนทุกคนคุยแบบง่ายๆเลยครับง่ายๆ topic เดียวเลยนะครับนั่นก็คือเรื่องราวของการลุ้นแชมป์ครับ <laughs> ถามคำถามนี้ครับทุกคนคิดว่าอาร์เซนอลยังลุ้นแชมป์อยู่ไหม สวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุยกันเนอร์สนะครับพูดคุยเรื่องราวของฟุตบอลกันครับโดยเฉพาะคนไทยหัวใจอาร์เซนอลนะครับรักอาร์เซนอลทั้งใจเหมือนกันกับผมเนี่ยนะครับมาคุยกันหน่อยคลิปนี้คุยถึงทีมรักอาร์เซนอลครับก็ถึงการไล่ล่าความสำเร็จในฤดูกาลนี้ในการเป็นแชมป์ Premierleague ที่รอคอยกันมาถึง ยี่สิบ ปีด้วยกันนะครับแหมวันนี้ต้องบอกว่าหนทางมันช่างมันช่างมีขวากหนามเสียเหลือเกินนะครับนะก็มีหลากหลายเรื่องราวที่เกิดขึ้นถึงแม้ว่าจะผ่านมาเพียงแค่ครึ่งฤดูกาลเท่านั้นนะครับก็เดี๋ยวผมขออนุญาตชวนทุกคนมาคุยกันหน่อยมาเป็นเรียกว่ากูรูหน่อยหรือว่ามาเป็น เรียกว่าคนที่มาวิเคราะห์ร่วมกันหน่อยสิคิดอย่างไรอาร์เซนอลยังลุ้นแชมป์อยู่หรือเปล่านะครับบางคนบอกว่าเฮ้ยพี่เก่งแหมตอนนี้อยู่อันดับสี่ห่างจ่าฝูงแค่ สี่ห้า คะแนนเองมันก็ต้องลุ้นสินะครับนะเราก็ลองเงยหน้ามามองจ่าฝูงเขาด้วยว่าเขามีสถานการณ์ยังไงอยู่มามองเพื่อนบ้านแชมป์เก่าด้วยนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เขาเป็นอย่างไรอยู่นะครับรวมไปถึงองค์ประกอบอื่นๆนะครับนะก็และอย่าลืมนะฮะติดตามคุยกันเนอร์ให้ครบทุกช่องทางด้วยนะครับ Facebook YouTube แล้วก็ TikTok นั่นเองนะครับว่าแล้วมันลุยพร้อมกันเลยแล้วกันนะครับผมอัปเดตสถานการณ์ก่อนครับณปัจจุบันนี้ครับตารางมันไม่หลอกใครครับมันไม่เคยโกหกครับนะฮะฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะฮะเล่นมาประมาณกลางฤดูกาลครึ่งหนึ่งละครึ่งทางละลิเวอร์พูลครับนะฮะเป็นจ่าฝูงอยู่ณเวลานี้นะครับบอกตามตรงเลยนะครับนะต้นฤดูกาลเนี่ยผมไม่คิดว่าลิเวอร์พูลจะเป็นหนึ่งในทีมที่มาไล่ล่าความสำเร็จร่วมกันแบบจังๆแบบนี้นะเหตุผลก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยครับทีมหงแดงเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะมากนะครับยกเครื่องใหม่ในแดนกลางใหม่ก็คือใหม่กริปเลยนะครับแต่เดิมเขาจะมีพวกเนี่ยฮะจอร์แดนเฮนเดอร์สันฟาบินโย เตียโกคันทาร่านะครับแล้วก็มีตัวสอดแทรกอีกหลายคนเลยเจมส์มินเนอร์อะไรพวกนี้นะครับซึ่งเขาก็ยกเครื่องใหม่หมดเลยนะครับมีการปรับเปลี่ยนกัปตันทีมอย่างผมพวกเขาก็ย้ายออกจากทีมไปนะครับหลายคนก็เรียกว่าโรยราไปนะครับเปลี่ยนใหม่เป็นแม็กอลิสเตอร์เป็นศูนย์กลางมีเอนโดเข้ามานะครับมีกาฟินแบชเข้ามานะครับแล้วก็ดันเคอร์ติสโจนขึ้นมาเป็นตัวจริงฮาวิเอลเลียตอะไรพวกนี้นะครับเป็นสายเลือดใหม่ทั้งหมดเลยผมก็เลยคิดว่าโหบอลมันผลัดใบอ่ะทีมมันผลัดทีมอยู่อ่ะมันอาจจะยังไม่ได้ไม่ได้ประสบความสำเร็จในฤดูกาลแรกที่ผลัดทีมเลยนะครับที่ไหนได้ครับลุ้นสี่แชมป์ฮะ สุดยอดจริงๆต้องปรบมือให้เจเกนคล็อปก็เลยนะครับเก่งจริงๆนะครับแล้วก็ อันดับสองอันดับสามนะครับก็ถือว่าเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะในฤดูกาลนี้นะครับโดยเฉพาะ ทีมอย่างแอสตันวิลล่านะครับที่ต้องบอกว่าฤดูกาลนี้เนี่ยมาดีเหลือเกินนะครับดีขนาดไหนก็ขนาดตบอาร์เซนอลตบแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่อกันเลยนะครับแล้วก็สร้างสถิตินะครับเล่นในบ้านตัวเองเนี่ยนะครับไล่ตอนคู่แข่งอย่างต่อเนื่องนะครับก็หลังจากรั้งรองจ่าฝูงอยู่ณเวลานี้มี สี่สิบสอง คะแนนนะครับตามจ่าฝูงแค่ สาม คะแนนเท่านั้นขณะที่ซิตี้พวกเขากลับมาแล้วโดยเฉพาะคนที่ชื่อว่าเควินเดอะบอยนะครับเดอะบอยครับนะฮะกลับมาจากอาการบาดเจ็บเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่บาดเจ็บไปครึ่งฤดูกาลเลยนะครับอ่าซิตี้ก็ยังอยู่ในกลุ่มหัวตารางนะครับตอนนี้เนี่ยมี สี่สิบ คะแนนเท่ากับอาร์เซนอลก็จริงนะครับแต่ว่าพวกเขาเนี่ยมีคะแนนมีแต้มต่อก็คือมีเกมที่ยังไม่ได้เล่นอีกหนึ่งเกมนะครับเล่นไปแค่สิบเก้าเกมเท่านั้นถ้าคิดว่าเก็บเก็บสามคะแนนได้เนี่ยพวกเขาจะทะยานเป็นรองจ่าฝูงทันทีนะครับและเมื่อซิตี้มาแล้วเนี่ยผมบอกเลยว่าโอ้โคตรน่ากลัวนะครับอาร์เซนอลอยู่อันดับที่สี่ครับอันดับตำแหน่งที่คุ้นเคยเล่นมายี่สิบนัดมีอยู่สี่สิบคะแนนครับรองจากอาร์เซนอลเป็นใครเป็นเพื่อนบ้านที่น่ารักของเราครับท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับอยู่อันดับที่ห้าเล่นมายี่สิบนัดมีสามสิบเก้าคะแนนนะครับตามอาร์เซนอลแค่แต้มเดียวเท่านั้นแปลว่าอะไรถ้าเราพลาดเสมอหรือแพ้นั่นหมายความว่าโดนสเปอร์แซงแน่นอนนะครับนะแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นเวสต์แฮมเป็นไบรตันเป็นแมนยูอะไรก็ว่าไปนะครับผมขอเนี่ยโฟกัสแค่ห้าอันดับก่อนก็แล้วกันนะไอ้หลังจากนั้นเนี่ยผมคิดว่าอาจจะเป็น ระยะยาวไปก็แล้วกันนะครับแต่ว่ากลุ่มเกียร์โฟกัสเนี่ยอยู่ไม่ไม่หลุด สี่ห้า ทีมนี้แล้วล่ะนะครับสำหรับการไล่ล่าความสำเร็จในฤดูกาลนี้นะครับอันนี้คือสถานการณ์ปัจจุบันนะครับที่อาร์เซนอลเป็นอยู่นะอันดับตารางคะแนนนะครับก็อยู่อันดับที่สี่นะครับแล้วก็ยังอยู่ในเส้นทางลุ้นแชมป์ไหม สำหรับผมก็ต้องบอกว่ายังอยู่แหละนะครับแต่ว่ามันมีปัจจัยอื่นๆอีกมากมายนะครับที่ผมกำลังจะค่อยๆไล่เรียงต่อจากนี้ครับทีนี้มาดูโปรแกรมต่อจากนี้ที่เหลือเป็นอย่างไรบ้างนะครับตอนนี้เดินทางมาถึงครึ่งฤดูกาลแล้วนะครับก็เรียกได้ว่าไอ้ที่เจอมาเนี่ยเจอกันมาหมดละนะครับเหลือแต่ครึ่งหลังละทีนี้มันต่างไงจากครึ่งแรกก็คือการเล่นในบ้านหรือนอกบ้านนะครับอันนี้ผมผมบอกแบบนี้ว่าผมไม่นั่งไล่เรียงดูโปรแกรมแล้วเนี่ยน่าสนใจในใน สองสาม มิติครับในช่วงเดือนมกราเนี่ยมีโปรแกรมเล่นน้อยนะครับณเวลานี้ที่ผมเล่าสื่อสารให้ทุกคนฟังอยู่เนี่ยนะครับอาร์เซนอลเรียกว่าไปไปเก็บตัวฝึกซ้อมอยู่ที่ดูไบนะครับทำไมต้องดูไบก็หน้าอกหลาอยู่แล้วนะครับเอมิเรตนะครับเป็นสปอนเซอร์นะครับเขาก็ให้ไปเก็บตัวที่นั่นไปพักไปพักเลียแผลใจหน่อยดิ <laughs> หลังจากที่แพ้สามเกมติดเจ็ดนัดชนะแค่เกมเดียวนะครับสถิติย่ำแย่มากนะครับก็ไปเรียกว่าไป ฟื้นฟูหัวจิตหัวใจนะครับไปเข้าค่ายอบรมกันใหม่ไปนั่งเรียกว่าฮิวใจกันใหม่นะครับแล้วกลับมาจะได้มีแรงมีพลังในการลุยศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วก็รวมไปถึงแชมเปี้ยนส์ลีกนั่นเองนะครับโปรแกรมครึ่งซีซั่นที่เหลือเนี่ยผมคิดว่าโปรแกรมที่หนักหน่วงจริงๆเนี่ยอยู่ในเดือนกุมภาแล้วก็มีนาครับเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าอาร์เซนอลเนี่ยจะต้องเล่นกับหงแดงลิเวอร์พูลแต่ดีหน่อยครับที่อาร์เซนอลจะได้กลับมาเล่นในบ้านของตัวเองครับในการแข่งขันศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ก็ต้องบอกว่าเป็นโปรแกรมที่หินมากๆสำหรับทุกทีมนะครับแล้วในครึ่งฤดูกาลหลังเนี่ยการได้เล่นในบ้านเยอะหน่อยโดยเฉพาะกับทีมใหญ่เนี่ยมันมันเป็นอะไรที่สำคัญมากๆนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะพอใจชื้นได้เล็กน้อยนะครับแล้วเราจะต้องเจอกับเวสต์แฮมอีกรอบหนึ่งทีนี้ไปเยือนนะครับแล้วก็เราจะต้องเล่นกับนิวคาสเซิลนะครับในเดือนนี้ด้วยเหมือนกันนะครับแต่ว่านี้ได้เล่นที่เอมิเรตสเตเดียมนะครับแล้วในเดือนมีนาครับผมบอกเลยว่าเป็นเดือนที่ต้องต้องใช้คำว่าถ้าอาร์เซนอลสามารถทะลุทะลวงขึ้นไปเป็นจ่าฝูงได้ผมผมใช้คำนี้เลยแล้วกันนะถ้าอาร์เซนอลเป็นจ่าฝูงได้ในสิ้นเดือนมีนาคมผมพูดแบบหน้าไม่อายเลยไม่ใช่พูดแบบหน้าไม่อายผมพูดแบบไม่กลัวอายไม่กลัวหน้าแหกเลยปีนี้อาร์เซนอลจะเป็นแชมป์เลยนะครับถ้าสิ้นเดือนมีนานะครับอาร์เซนอลยังเป็นจ่าฝูงนะผมฟันธงเลยนะครับเป็นแชมป์เลยนะครับเพราะอะไรเพราะแบบนี้ครับในเดือนมีนาครับอาร์เซนอลจะต้องเปิดบ้านเจอกับเชลซีและสิ้นเดือนครับสามสิบมีนาครับจะต้องไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เอติฮัดสเตเดียมครับ <laughs> คือถ้าพูดง่ายๆว่าถ้ามึงเอาตัวรอดได้จนถึงสิ้นเดือนมีนามึงยังเป็นจ่าฝูงได้เนี่ยนะครับโอกาสเป็นแชมป์ผมถือว่าเปิดกว้างมากๆแต่ตอนนี้อยู่อันดับสี่นะ <laughs> อ่าแล้วก็มาดูหลังจากนั้นทำไมผมถึงคิดแบบนี้ครับเพราะหลังจากนั้นครับเดือนเมษาเดือนพฤษภาที่เราเคยหลุดโค้งโค้งแตกเนี่ยนะครับโปรแกรมเราไม่ได้โหดมากเท่าเท่าไหร่นักมีแค่สองเกมที่ดุเดือดสำหรับเรานั่นก็คือเกมออกไปเยือนท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนแล้วก็ในเกมรองสุดท้ายไปเยือนที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่บอกว่าไม่ได้โหดมากเพราะอะไรถ้าดูนับจากเวลานี้วินาทีนี้นะครับทีมอย่างท็อตแนมฮอสเปอร์ถามว่าถามว่าน่ากลัวสุดๆไปเลยไหมผมคิดว่าไม่ได้ขนาดนั้นแล้วนะครับต้นฤดูกาลสเปอร์ทำได้ดีมากแต่ว่าหลังจากที่เจมส์แมดิสันเจ็บไปเนี่ยนะครับก็พวกเขาก็แผ่วลงความมั่นใจก็ลดลงนะครับถึงแม้จะได้ตีโมแมนเนอร์แวนเนอร์กลับมามาเสริมทัพเสริมทีมเนี่ยผมก็เชื่อว่าอาร์เซนอลน่าจะมีดีมากพอที่จะเบียดเอาสามคะแนนมาได้นะครับและรวมไปถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะครับก็เราสามารถชนะได้แล้วที่เอมิเรตสเตเดียมนะครับการที่ไปเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ดไม่ใช่เรื่องง่ายล่ะนะครับแต่ผมก็เชื่อว่าถ้าณสถานการณ์ตรงนั้นเนี่ยเป็นจ่าฝูงอยู่ความมั่นใจมีอยู่เนี่ยโอกาสที่จะคว้าสามคะแนนก็เป็นไปได้นะครับซึ่งเป็นไปได้สูงด้วยนะคือถ้าย้อนกลับไปถ้าเป็นโปรแกรมเมื่อซีซั่นที่แล้วเนี่ยโอ้โหการเจอกับลิเวอร์พูลการเจอกับซิตี้ในช่วงโค้งสุดท้ายเนี่ยมันเป็นอะไรที่โหดมากๆสำหรับอาร์เซนอลนะซึ่งโปรแกรมเนี่ยมันดันมาโหดในช่วง กุมภามีนาไปเลยนะครับซึ่งถ้ากุมภามีนาหลุดจ่าฝูงก็เรียบร้อย bye bye นะครับแต่ถ้าสมมุติว่ายังเป็นจ่าฝูงหรือเกาะหัวแถวอยู่นะครับก็ถือว่ายังมีโอกาสนะครับก่อนจะไปดูปัจจัยต่างๆนานาที่อาจจะทำให้อาร์เซนอลเป็นแชมป์ในฤดูกาลนี้นะผมแวะมาขอบคุณผู้สนับสนุนกันหน่อยกันแล้วกันนะครับขอบคุณคาราบาวด้วยนะครับตอนนี้ก็มีกิจกรรมให้ทุกคนร่วมสนุกกันนะครับใกล้จะหมด ใกล้จะหมดเขตแล้วโค้งสุดท้ายแล้วนะครับใครที่อยากไปดูฟุตบอลที่ประเทศอังกฤษครับไปดูการแข่งขันฟุตบอลนัดชิงชนะเลิศคาราบาวครับนะฮะถึงนิวเวมบลีย์นะฮะที่ลอนดอนเลยนะครับก็สามารถร่วมสนุกได้นะครับเพียงแค่คุณ add ไลน์นะครับของคาราบาวนะครับคาราบาวเบเวอเรจหรือ แอดคาราบาวนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ด้านล่างเอาไว้ให้นะครับแล้วก็เชียร์ทีมที่คุณคิดว่าจะเป็นแชมป์คาราบาวได้เข้าชิงนัดชิงคาราบาวนะครับตอนนี้สถานการณ์ลิเวอร์พูลชนะก่อนในนัดแรกแล้ว สองหนึ่ง นะครับทางด้านโบโรชนะ หนึ่งศูนย์ ต่อเชลซีนะครับก็ลองเดาดูว่าใครจะได้เป็นคู่ชิงนะครับโหวตได้ทุกวันวันละสองสิทธิ์นะครับก็ยิ่งโหวตมากยิ่งมีสิทธิ์มากนะครับลุ้นดูบอลฟรีที่ประเทศอังกฤษหกรางวัลรางวัลละหนึ่งที่นั่งนะครับมีเสื้อพร้อมลายเซ็นนักเตะแจกให้ด้วยอีกสองตัวนะครับก็ตัวหนึ่งก็เป็นแชมป์ชุดแชมป์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเป็นเสื้อพร้อมลายเซ็นทั้งทีมแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นลิเวอร์พูลนักเตะพร้อมลายเสื้อพร้อมลายเซ็นนักเตะทั้งทีมนะครับอย่างละหนึ่งรางวัลนะครับแล้วก็มีแก้วเชียร์คาราบาวครับอีกสามร้อยรางวัลมูลค่าของรางวัลรวมกว่าหนึ่งล้านบาทนั่นเองนะครับนะก็ขอบคุณคาราบาวไว้ด้วยแล้วกันนะครับไปร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับนะถ้าเราได้ นักเตะที่ค่อนข้าง ใช้งานได้เลย อย่างน้อยสองคนนะครับคนเดียวไม่พอด้วยนะครับอย่างน้อยสองคนนะครับในตำแหน่งที่ผมคิดว่า น่าจะน่าจะสำคัญที่สุดก็คือศูนย์หน้านะครับน่าจะน่าจะทำให้เห็นผล ผลลัพธ์ที่ต่างออกไปได้เลยก็คือศูนย์หน้าอย่างที่เราทราบกันเรามีค่า เอ็กซ์ จี ที่ค่อนข้างสูงมากในแต่ละเกมเรามีสถิติในการเข้าไปสัมผัสบอลในกรอบเขตโทษสูงมากๆในหลายๆเกมเรามีโอกาสยิงโอกาสจบสกอร์สูงมากๆเราครองบอลเยอะกว่าชาวบ้านชาวเมืองเยอะมากนะครับแต่เราไม่สามารถเปลี่ยนเป็นประตูได้นะครับถ้าเราเจอคนคนนั้นเราเจอคนที่จะมาจบสกอร์ให้พวกเราได้เรามาเจอคนที่สามารถที่จะยิงโป้งเดียวจบในทุกๆเกมได้นะครับแล้วกลับมาทำให้อาร์เซนอลมีคะแนนสามคะแนนไปเรื่อยๆเนี่ยผมก็เชื่อว่าสถานการณ์น่าจะกลับมาอยู่ในทิศทางที่ดีได้นะครับแล้วก็อีกหนึ่งตำแหน่งที่ผมคิดว่าจำเป็นมากๆนั่นก็คือกองกลางครับณปัจจุบันนี้เนี่ยบอกตามตรงนะครับว่ากองกลางของอาร์เซนอลเนี่ยยังไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับถึงแม้ว่าเราจะมีเดแคลนไรซ์นะครับที่เป็นหัวจิตหัวใจในเกมรับของเราเลยนะครับและรวมไปถึงมาร์ตินโอเดการ์ดนะครับแต่ว่านักเตะในตำแหน่ง box to box นะครับที่ทำผลงานได้ดีเลยเรายังไม่เจอเลยนะครับนะปีที่แล้วซีซั่นที่ผ่านมาเรามีกรานิตชาก้าทำตรงนี้ได้ดีมากนะครับแต่ว่าปีนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นคายฮาแวกจอร์จินโยฟาบิโอวิเอรา ทางด้านของเอมิลสมิธโรเหล่านี้เนี่ยไม่สามารถที่จะยึดตำแหน่งตัวจริงได้อย่างถาวรนะไม่ไม่สามารถพูดได้ว่าเฮ้ยถ้าไอคนนี้ลงเนี่ยเราอุ่นใจสบายใจไม่มีเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราได้คนคนนี้มาเสริมตรงนี้ได้เนี่ยน่าจะทำผลงานได้ดีนะครับและอาจจะรวมไปถึง อีกปัจจัยหนึ่งก็คือเรื่องราวของนักเตะที่ได้รับอาการบาดเจ็บไปก่อนหน้านี้แล้วทยอยหายเจ็บกลับมาอันนี้อันนี้เป็น subset ที่หนึ่งนะส่วนขยักที่สองของเรื่องอาการบาดเจ็บนักเตะเนี่ยก็คือไม่มีใครเจ็บเพิ่มนะครับถ้าจำกันได้ซีซั่นที่แล้วที่หลุดโค้งไปเนี่ยก็เพราะว่าสองนักเตะคนสำคัญของเราณเวลานั้นก็คือวิลเลียมซาลิบ้าบาดเจ็บไปพร้อมกับทาคิโร่โทมิยาสึครับมันเลยทำให้อาร์เซนอลหลุดโค้งไปดื้อๆเลยนะครับในการเสียประตูต่างๆนานาตัวสำรองมาทดแทนตัวจริงไม่ได้ณเวลานี้ครับเรามีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่หลายคนครับไม่ว่าจะเป็นโทมัสปาเต้นะครับรายของโทมัสปาเต้ผมบอกแบบนี้เลยครับสิ้นเดือนมกราคมนี้ผีหมึกจะกลับมาแล้ว นะครับข่าวควงในนี่วงในสุดๆไปเลยนะครับไปนอนอยู่ในลอนดอนโคลนี่นะครับบอกแล้วนะครับว่าเกมในปลายเดือนนี้นะครับนะก็ถ้าเร็วสุดอาจจะเป็นเกมกับคริสตัลพาเลซเลยนะครับหรืออาจจะไหลไปอีกนิดหน่อยไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าเกมกับ ลิเวอร์พูลเนี่ยโอกาสได้เห็น โทมัสปาเต้เล่นเนี่ยสูงมากถ้ายังไม่ย้ายออกไปนะ <laughs> นะครับแล้วก็รวมไปถึงจูเลียนทิมเบอร์ครับจะกลับมาก่อนกำหนดนะครับแต่เดิมเนี่ยวางกันเอาไว้ถึงเดือนเมษาเลยนะครับตอนนี้เนี่ยยังยังช้าที่สุดเนี่ยกลายเป็นเดือนมีนาคมแล้วนะครับถ้าในช่วงกุมภาสามารถกลับมาได้เร็วนะครับแล้วมาช่วยเสริมทีมได้ทั้งโทมัสปาเตทั้ง จูเลียนทิมเบอร์สองคนนี้เนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าโอกาสที่อาร์เซนอลจะสามารถทำผลงานได้ดีก็มีสูงครับถ้าสองคนนี้หายเจ็บได้ขุมกำลังที่ยอดเยี่ยมกลับมาเลยนะครับแล้วพวกอะไรอย่างฟาบิโอ วิเอร่าอะไรพวกนี้ถ้าเสริมได้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับและรวมไปถึงทางด้านของ โทมิยาสึก็กลับมาเรียบร้อยแล้วตอนนี้ไปรับใช้ทีมชาติญี่ปุ่นอยู่นะครับถ้ากลับมาเล่นผมก็เชื่อว่าน่าจะไม่มีอาการบาดเจ็บรบกวนนะก็น่าจะทำให้อาร์เซนอลเนี่ยมีตัวเลือกในแผงเกมรับที่มากขึ้นนะครับอาจจะไม่ต้องซื้อแนวรับเพิ่มละนะครับแค่ให้นักเตะที่มีอยู่ไม่เจ็บเพิ่มและนักเตะที่เจ็บหายเจ็บกลับมาช่วยทีมได้เร็วกว่ากำหนดนั่นเองนะครับถ้าปัจจัยเหล่านี้เนี่ยนะครับผมผมยกเรื่องของไออาการบาดเจ็บของนักเตะเนี่ยเป็นอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือนะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แรกคือการเสริมทีมนะครับอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือคือการอาการบาดเจ็บของนักเตะเนี่ยถ้าทั้งสองส่วนเนี่ยมันผนวกกันมาแล้วค่าคะแนนจากเต็มร้อยเนี่ยมันได้สักแปดสิบก็คือเสริมทัพดีประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็นักเตะไม่บาดเจ็บเพิ่มอีกสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถ้ามันรวมกันแล้วได้สักแปดสิบเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าอาร์เซนอลน่าจะมีสถานการณ์ที่ดีแล้วกลับมาลุ้นแชมป์ในฤดูกาลนี้ได้ลุ้นจนถึงสิ้นสิ้นฤดูกาลปลายปลายฤดูกาลในเดือนพฤษภาคมแน่นอนครับ และนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของคลิปนี้นะครับผม แสดงความคิดเห็นไปพอสมควรแล้วนะครับเล่าเรื่องราวที่น่าสนใจไปแล้วนะครับถึงตาคุณแล้วครับลองมาช่วยกันคิดวิเคราะห์แยกแยะกันหน่อยสินะครับว่าอาร์เซนอลถึงเวลานี้ยังเป็นทีมที่ลุ้นแชมป์ Premierleague อยู่หรือเปล่านะครับคอมเมนต์บอกเราเลยนะครับเดี๋ยวผมไปนั่งไล่อ่านนั่งนั่งผมชอบดูนะครับชอบดูพี่ๆมาคอมเมนต์คุยต่างๆนานานะครับเวลาพี่เม้นแลกเปลี่ยนกันผมชอบนะครับขออย่างเดียวอย่าด่าพ่อล่อแม่กันผมโอเคนะครับที่เหลือ ผมเต็มที่ให้พี่เต็มที่เลยไม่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 ด่าด้วยถ้อยคำหยาบคายกันแต่ยิ่งอยากให้แลกเปลี่ยนด้วยความสุภาพนะ แสดงความคิดเห็นก็ได้เพราะมันสนุกตรงนี้แหละครับคนเราไม่จำเป็นต้องคิดเหมือนกันนะแล้วก็แล้วก็อยากบอกทุกคนด้วยว่าพี่อย่าพยายามไปเปลี่ยนความคิดคนอื่นพี่แลกเปลี่ยนในมุมพี่ได้นะครับแต่ว่าพี่อย่าไปแบบเฮ้ยมึงต้องคิดเหมือนกูอะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่าแบบนี้มันอาจจะทำให้พี่เสพคอนเทนต์ไม่สนุกละนะครับลองแลกเปลี่ยนลองฟังคนอื่นก็พูดหน่อยสิว่าเขาคิดยังไงนะครับแล้วเราคิดยังไงเราก็ลองแลกเปลี่ยนกันนะครับแบบที่ผมคิดอย่างเงี้ยผมก็เล่าให้พี่ๆฟังเพื่อนๆฟังน้องๆฟังว่าเอ้ยพี่เก่งคิดแบบนี้เว้ยอ่าแล้วเราคิดยังไงก็ลองมาแลกเปลี่ยนกันนะครับคอมเมนต์บอกพวกเราได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามคุยกันเนอร์ให้ครบทุกช่องทางนะครับ Facebook YouTube แล้วก็ TikTok นั่นเองนะครับอยากให้เราทำคอนเทนต์อะไรอีกนะครับเกี่ยวกับอาร์เซนอลหรือเกี่ยวกับทีมอื่นๆคอมเมนต์บอกเราเลยนะครับผมจัดให้แน่นอนนะครับแล้วมาคุยกันใหม่มาพบกันใหม่ครับกับคุยกันเนอร์คลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ